สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดีงวดวันที่1ธันวาคม ให้เลขเด่น 6 1 เลขชุด3ตัว 514 216 418 819 946 365 264 268 369 681 เลขชุด2ตัว 14 16 18 19 46 65 64 68 69 81 ระวังเบิ้ลหาม 166 66 611 11 คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่1ธันวาคม ให้เลขชุด2ตัวบน 15 16 18 34 54 97 คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่1ธันวาคม ให้เลขชุด2ตัวล่าง 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 คู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่1ธันวาคม ให้เลขเด่น 8 9 1 2 5 3 ในงวดวันที่16พฤศจิกายน เลขเด่น 6 4 เข้า2ตัวล่าง นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคจัดเป็นชุด2ตัว 1 2 1 3 1 5 1 8 1 9 2 3 2 5 2 8 2 9 3 5 3 8 3 9 5 8 5 9 8 9ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ